สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีคือเก่าพี่น้อง บ่าวสีเข้ามาสวนพี่น้องมื้อนี้เข้ามาเบิ่ง อ่าหมักแตงกับ ถั่วพี่น้อง ปลูกแตงกับถั่วมานั่นไปกระปลูกเข้ามาเบิ่งว่ามันสิเกิด ขึ้นในบ่อใหญ่ได้บ่พี่น้องเดี๋ยว กับสิ เล่าเรื่องอดีตให้ฟังหน่อยจักหน่อยพี่น้อง ก่อนอื่นอยากขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเอ้อที่ให้กำลังใจบ่าวสีมาตลอดพี่น้องคอมเมนต์แนะนำอีก แนะนำหลายๆอย่างพี่น้องบอกหลายอย่างเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่น เอฟ ซี บ่ถิ่มบ่ปะกันพี่น้อง เข้ามาเบิ่งใน ถั่วกับ ในแตงพี่น้อง ว่าสิใหญ่นะบ่คือหยังพี่น้องก็ เมื่อนั้นน่ะฝนตกพี่น้องตอนปลูกเนาะฝนตก ฝนตกห้ามใส่แล้วก็เฮ็ดให้ มิดแตงกับอัน มิดถั่วพี่น้องเฮ็ดให้มันตายพี่น้อง มันมันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้ดินเฮ็ดให้ ดินน่ะมันถมให้แตงพี่น้องเลย เมื่อเกิดปันใดพี่น้อง เดี๋ยวว่าสีสีทายให้เบิ่งพี่น้องว่ามันใหญ่เดี๋ยวบ่ซ้ำไรเนาะโอเคพี่น้อง นี่พี่น้องในแตง ในแตงก็สิประมาณนี้พี่น้องใหญ่เติบขึ้นจักหน้อยตัวที่มันออกกะ ตัวใดบ่ออกกะ ตายคาดินพี่น้อง ออกกับโบราณมาได้พี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ลมแห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้ ลมมาพี่น้องมื้อนี้สิหนาวๆมื้อนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาปลูกอีกมันบ่ออก
คุณแม่ก็สิมาปลูกลำเก่าอีกพี่น้องมื้อนี้
พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาปลูกแตงนี่
ปลูกแตงอีกคือเก่าพี่น้องปลูกตอนนั้นน่ะปลูกมันบ่ออกพี่น้องแม่ซื้อมาปลูกใหม่อีก
บ่ออก ออกกระถาง
ไก่อะเข้ามาเดี๋ยวหันไรไหม ไก่อะเข้ามาพี่น้องเอ้ยไก่กะ ผัก สลัดพี่น้องแม่ปลูกกะใหญ่เติบละ
มันนะ
ผักกะแม่บงไม้พี่น้องเอาเบี้ยมาบงบงบง ให้มันแผ่นพื้นไปพี่น้องขายก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใดดอกแต่กะเงินพี่น้องเอ้ย
มันละพัน
มาละพัน
นี่ผมตายมัน ผมเลย
อืมกินเลย
เดี๋ยวเสียเบิ่งสวนน้ำหอบพี่น้อง เข้าสวนพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเข้าสวน บรรยากาศกับค่ำๆพี่น้องตะเว้นกับพุ่นละ ซองอยู่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย งามพี่น้องพักนี่ พันได้สำนี่เนาะ เสียดายแต่บ่มีแนวพันธุ์เนาะคันนี้ข้าวปุ้นพันธุ์นี่คักอยู่แล้ว มักพริกก็โอ้ยสว่างงาม
มีแต่ไก่กิน
กัดเลยเนาะกินกับเผลอได้บ่ได้เฮ็ดเผลอกินแม่ กัดเผลอ กะปิพี่น้อง อืมมึงไง
มันหมดเลย
งามมันดี สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง บ่าวสีก็สิมาเว้าเรื่อง คิดจังไรเฮ็ด YouTube พี่น้องก็มี เอฟ ซี เข้ามา ทักถามเข้ามาหลายหลายพี่น้องถามว่า บ่าวสีคิดจังไรคืออยากเฮ็ด YouTube ประมาณนี้พี่น้องแต่ เห็นไผเฮ็ดทำอิฐทำวอพี่น้อง ไผเฮ็ดทำอิฐทำวอแหละ รู้จักกับเจ้จังไรพี่น้องกะอันนี้กะเคยตอบเลยพี่น้องเทื่อนึงตอนตะกี้ ตอนอยู่กับเจ้พอลร่า เอ้ยบ่าวสีสีเว้าตอนทำอิฐทำวอพี่น้องต้นกำเนิดมาจาก หนึ่งเนาะ บ่าวสี ตะกี้เนาะบ่าวสีก็ใส่อัน ซับพี่น้องซัมซุงซัม ซัมซุงพี่น้องตะกี้ซัมซุงคือกันน่ะ แต่คนหาถามว่าพี่น้องที่อยากหาเงินถามว่า สอนวิสอนวิธีหาหาเงินว่าประมาณนี้แหละ แล้วมันก็สิมีคลิปหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่าว่า หารายได้จากหารายได้จาก YouTube เพิ่นว่า บ่าวสีก็ว่าเอ้าเฮ็ดเฮ็ดแนวใดวะ แต่ก็ยังบ่ฮู้ดอกพี่น้องตอนนั้นก็กดเข้าเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปแบบนั้นแบบนี้ ได้เงินเท่านั้นเท่านี้พี่น้องก็ สิมีดอกเพิ่นสอนอยู่ใน อยู่ใน YouTube พี่น้อง แต่ก็ยังบ่จะเชื่อดอกว่าไล่แท้นะยันเพิ่นตัวว่ะ แต่หลายปีต่อมาพี่น้องมันเห็น บ่าวอันเตียงเตียงทองพี่น้องไปกับหมู่พี่น้องตะกี้กะ หมู่ก็ว่า เฮ็ดอัน เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด YouTube ว่ะได้เงินเพิ่นว่ะ บ่าวสีก็เลยงงว่าเอ้ามันสิได้แท้บ่วะ หมู่ก็ว่าได้แท้ว่ะ หมู่ก็เฮ็ดได้ตะกี้ก็เฮ็ดไปหั่นไปนี่ถ่ายหั่นไปนี่แต่ก็ผ่านได้ก็ย่าพี่น้องเอาเมีย เอาเมียแล้วก็ อย่าเฮ็ด YouTube ผ่านเลย แล้วก็ ต่อมานี่ก็เอาอัน บ่าวเตียงทอง Channel พี่น้อง บ่าวเตียงทองเพิ่นก็ ตะกี้ก็เพิ่นก็ขายหมกหมกหมูนะพี่น้องตะกี้ก็ เพิ่นก็ขายธรรมดาอันถ่ายธรรมดาน่ะ พอเพิ่น จักไปพ้อคลิปใดพี่น้องเพิ่นก็ปังขึ้นมาแล้วก็ มีรายได้เข้ามาแล้วก็ มีเงินจาก YouTube พี่น้องบ่าวสีก็เลยว่าอ้าวว่ะได้ได้เงินแท้ดีว่ะ บ่าวสีก็เลยแบบว่า เฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ลงมือเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็บ่าวสีก็ถ่ายทวิตก็ไปกับหมู่นะพี่น้องถ่ายคลิปแรกก็คือ คลิปไปซอยเรือพี่น้องแบบว่าอย่าเฮ็ดสายหุ่นในตะกี้พี่น้อง ว่าคลิป อันซอยเรือ เฮ็ดคลิปซอยเรือได้บัด ยาพี่น้องซอยเดือเพราะว่า บ่มีงบพี่น้องบ่มีงบต้นทุนเลยว่า ไปซอยเดือเพิ่นพี่น้องประมาณนี้ สองมากะ เดินทางแน่ บ่มีเงินซื้อน้ำมันแน่ประมาณนี้พี่น้องตะกี้เนาะ เงินกะมีน้ำน้อยพี่น้องกะซื้อหันซื้อนี่ไปให้เพิ่นแน่ไปซอยเดือเพิ่นก็ไปกระบาบพี่น้องเอ้ยกระบาบเพิ่น บางเฮือนกะทุกทุกอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าว่าเฮาบ่มีก็ยังบ่มี บ่มีอีดีเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เต็กกว่าเฮา ลูกก็หลายคนพี่น้องลูกนะ หลายคนลูกนะ ลูกเจ็ดลูกแปดคนบึ้นบึ้นบึ้นโอ้ยกินหยังเด้วะคำมาเลยวะ ก็คิดได้พี่น้องมาเฮือนกะเพิ่นสิกินกับหยังเด้วะ กระบะเพิ่นพี่น้อง แล้วก็ ตะกี้ก็เฮ็ดก็บ่ได้มีคนเบิ่งหรอกพี่น้องเฮ็ดตะกี้นะคนเบิ่งฮอดร้อยก็ดีใจพี่น้องตะกี้นะ คนเบิ่งฮอดร้อยก็ โอ้ยว่าดีใจได้พี่น้องเอ้ยว่าตะกี้ ก็สิมี เบาเบาเตียงมันก็เซ่ให้อยู่พี่น้องร้านร้านซอยอยู่เบาเตียงก็ เพิ่นก็คนบ้านเดียวกันนะพี่น้อง เบาเตียง เพิ่นก็แซ่ให้อยู่ แต่ก็มันบ่ขึ้นพี่น้องเพราะว่ามันคนละสายกัน แล้วก็ต่อมาก็ เฮ็ดคลิปธรรมดาพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดคลิปเรื่อยเปื่อยพี่น้องมื้อนี้มาหยอกผู้สาวอยู่อ่างน้ำสอกน้ำซุยแน่ก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้องนี่ก็ บ่หลายมีก็ล่ำ คนพี่น้องมีก็ ล่ำร้อย สองร้อยหรือว่าประมาณ ห้าสิบหกสิบพี่น้องก็ ดีใจพี่น้องตะกี้ก็ มีมีคนเบิ่งซ้ำนี่ก็ แล้วก็ต่อมาบัดนี้ เป็นบ่าว บ่าวเป้เพิ่นพี่น้องบ่าวเป้เพิ่นไปหาเจ้อำมาลา แม่บ่าวสีก็คิดว่าเอ้า เพิ่นคือไปฝากซ่องได้ว่ารู้จักได้กันจังไดวะได้ว่าทักบ่าวเป้ก็ บ่าวเป้กับบ่าวสีรู้จักกันตั้งแต่ แต่บ่าวสีอันคุยกัน เฮ็ดสร้างซ่องใหม่ๆพี่น้องกับบ่าวเป้ เป็นทักคุยกันดินพี่น้องตะกี้ คุยกันดินกับหมู่เพื่อนกันนะพี่น้องเอ้ยเสี่ยวกัน <laughs> กับบ่าวเป้เพิ่น แต่ เห็นเจ้พอลล่าบัดนี้เลยทักมันเลยส่งคำขอไป แล้วก็ ทักไปดินพี่น้อง แล้วก็คุยนั่นนี่แหละเพิ่นก็ให้โอกาสเข้าไปหาเพิ่นพี่น้อง เจ้เพิ่นก็ให้โอกาสเข้าไปหาเพิ่นก็ให้ฝากซ่องพี่น้องก็มีโอกาส บ่สีก็เลยไป ฝากซ่องนำเพิ่นก็ ขอขอบคุณขอบคุณเจ้เพิ่นได้หลายพี่น้องถ้าบ่มีเจ้พอลล่ากับบ่าวสีคงสิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวสีก็ เฮ็ดคลิปหยังก็บ่มีผู้ติดตามขึ้นพี่น้องขึ้นมื้อละสองคนก็ ดีใจพี่น้องบางมื้อก็โพสต์คลิปลงก็บ่มีคนเบิ่ง พอมาแหละ ก็ยังให้หัวพี่น้องเบิ่งคลิปเก่าตะกี้ ทั้งบัตรเติมเงินแน่อย่างหลายอย่างพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ มีคนเบิ่งแน่ก็มีผู้ติดตามแน่ก็โอเคพี่น้องสำนี้ก็ สำนี้ก็ดีใจเลยพี่น้องสำนี้ บ่าวสีก็เฮ็ดทุกอย่างเลยพี่น้องเลยเพื่อมีคนเบิ่งเลยก็เพื่อหารายได้ให้เข้า มาในครอบครัวพี่น้องแบบว่า อยากมีเงินอยากมีรายได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากให้พ่อแม่สบายพี่น้องก็หลายๆคนก็อยากก็เข้าใจนะพี่น้อง ว่า แต่ว่าเฮาแบบว่าใหญ่มาฮอดปานนี้แหละยังขอเงินนำพ่อนำแม่นะแบบว่า เฮาเลยแบบว่าเอออยากหารายได้ เข้ามาเลยบ่อยากขอเงินนำพ่อนำแม่พี่น้องประมาณนี้ กี้นะขอไปใส่กับขอขอน้ำเพิ่นพี่น้องแต่ มาซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยขอปานใดพี่น้องก็พอมีซื้อกินได้จักหน่อยหนึง พอได้ซื้อบัตรแต่ก็ บางเทื่อก็เบิดก็ขออยู่พี่น้องแต่ดำหน่อยหั้นละ <laughs> แต่ว่าสิบเจ็ดสิบแปดปีก็ยังขอเงินนำพ่อนำแม่นะแบบว่าคิดมาโอ้ยว่ะ คือมาซัวแท้กูเนี่ย ว่ามาแล้วโอ้ยเศร้าพี่น้องเอ้ย ว่ามาเลย เบิดเงินเป็นเท่าไหร่พี่น้อง ตะกี้ลงทุนนะ หลายซื้อบัตรกะ มื้อละบัตรมื้อละบัตรพี่น้องเบิดเงินได้ แล้วก็ มีเว้า เว้าจิตพี่น้องเว้าจิตเพิ่นก็ คอย กดแซ่อันเพิ่นก็รันช่องให้พี่น้องก็แซ่แซ่อยู่ของมันบ่ขึ้นพี่น้องเพราะว่ามันคนละสายพี่น้องเพิ่นแบบสายบุญเลยว่าเว้าสิว่า ถ่ายธรรมดาที่แบบเอาไปหันไปนี่นะมันเลยบ่ขึ้นเพิ่นแซ่ให้กะ แซ่ก็บ่ขึ้นพี่น้อง คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย ตาบุญวาสนาไปมันพี่น้อง เว้าสีกา เฮ็ดไปแบบเรื่อยๆพี่น้องกะคันว่า ไปเฮาใส่ก็ถึงนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เฮาใส่เฮาหันแหละ ก็เลยก็ขอขอบคุญขอบคุณเจ้เพิ่นพี่น้องที่ให้เพิ่นให้เบาสีฮอด มาจุดๆนี้เนาะพี่น้องเนาะเจ้เพิ่นก็ให้โอกาสเบาสีถ้าว่างๆเดี๋ยวเบาสีก็สิไปดีนำเจ้เพิ่นพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็มี แล้วก็น้องเพิ่นพี่น้องอ่าสั่งช่อง YouTube คือกันน้องเพิ่นก็ เบาปีซ่า ครอบครัวฟ้าสุขพี่น้อง อ่า เบาปีซ่าเพิ่นก็สร้าง YouTube คือกันแล้วก็ออมแอมพี่น้อง เพิ่นสร้างช่องก็ สามช่องเลยพี่น้อง ก็ สิ ถ่ายหันถ่ายนี่แหละเพิ่นก็ บ่าวสีก็มีแต่ สิลนๆไปเทื่อพี่น้องไปเยี่ยมยามเพิ่น จังใดก็ บ่ทิ่มบ่ปะกันพี่น้องเพิ่นก็ให้เฮา มีมาฮอดซุมื้อนี้พี่น้องแบบว่ามีช่องของเจ้าของหั้นนะ ผ่านมากด YouTube ประมาณนี้ ก็บ่ลืมเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็มีพระบุญ มีบุญคุณต่อเฮาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ เพิ่นก็ ไปอยู่พุ่นก็ดีพี่น้องเจ้นะดีดียอมรับว่าเพิ่นดีกับครอบครัวเพิ่นแต่ละคน เพิ่นก็หาหันหานี่ แนะนำนั่นนี่หลายอย่างพี่น้อง ก็ซอยพี่น้องเพิ่นก็อยากให้บ่าวสีได้นะพี่น้องเอ้ย เจ้เพิ่นก็อยากให้บ่าวสีได้หันได้นี่แต่ว่ามีช่อง YouTube ของเจ้าของแบบมีผู้ติดตามหลายจังซี่เพิ่นก็บอกพี่น้อง ไปทำอิฐนะเว้าสีอายพี่น้องเว้าหยังก็บ่เก่งเจ้เพิ่นก็เว้าว่าให้เว้าเก่งๆแน่ประมาณนี้พี่น้อง แต่เจ้เพิ่นบ่ให้พี่น้องเจ้เพิ่นด่าเพิ่นเป็นคนเงียบๆนะเพิ่นบ่ให้ เป็นคนเงียบๆเพิ่นดีพี่น้องเวลาไปหันไปนี่ก็บ่ได้คอยใช้เงินดอกพี่น้องเพิ่นมีแต่เพิ่นซื้อให้อีหยังก็ ไปหันไปนี่ ก็เพิ่นดีพี่น้องในครอบครัวเพิ่นก็ ดีเบิดทุกคนพี่น้อง แต่ละคน แต่ทางพุ่นก็หาอยู่หากินก็สบายม่วนพี่น้องไปอยู่พุ่นก็เวลาอยู่กับทีมงานเจ้เพิ่นหลายคนพี่น้องบ่าวซีนี่สังเกตเบิ่งโลดบ่าวซียิ้มตลอดพี่น้อง เวลาอยู่กับทีมงานเพิ่นเบิดสี่คนพี่น้องบ่าวซีนี่ ยิ้มตลอดบ่ได้ค่อยเว้าพี่น้องเว้าอย่างบ่ทันเพิ่นหั้นนะแบบว่ามีแต่แนมเบิ่งเพิ่น แนมเบิ่งเพิ่นพี่น้อง แนมเบิ่งเจซีพี่น้องอย่างแรก เจซีเพิ่นเว้าตลกนะบ่าวซีก็แนมมันแหละแนมเบิ่ง มีแต่หัวพี่น้องบ่าวซีนะ มีแต่หัวอย่างเดียว และ บ่ได้ค่อยเว้าแหละมี เอฟ ซี แต่ว่าว่า <laughs> ทำไมไม่พูดวะ เว้าบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเว้าไวแต่ก็เว้าเสียงดังแล้วเว้าซีได้ได้แต่แนมได้แต่หัวพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วกับทีมงานเพิ่นเพิ่นว่าเว้าซีว่า เว้าเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเว้าเอานะ เว้าความจริงเนี่ยม่วนพี่น้องอยู่กับเพิ่น อยู่กับเจ้เว้ากับทีมงานเบิดคนนี่ม่วนพี่น้อง ม่วนม่วนม่วนแฮงอันนี้เนี่ยเวลาแบบไปเนี่ยโอ้ยิ้มตลอดพี่น้องมีมีความสุขอะนะ จากที่แบบว่าเศร้าๆเทื่อเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่ไปอยู่กับเพิ่นเนี่ยโอ้ย มีความสุขพี่น้องแบบว่าเพิ่นเว้าให้ม่วนเฮฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วน โอเคพี่น้องสำหรับสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศซะนี้พี่น้อง ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้พี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้เพิ่นพี่น้องที่ให้โอกาสบ่าวสีฮอด ที่ให้โอกาสบ่าวสีเข้าไปฝากช่องใน เพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่นก็ให้แนะนำอีกหลายอย่างความรู้ความหยังหลายอย่าง แล้วก็ ขอบใจ เอฟ ซี ว่าทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจบ่าวสีมาตลอดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีตลอดบ่ทิมบ่ปะกันเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอให้แนะนำกันคอมเมนต์บอกกันได้พี่น้องว่า แนวนั้นแนวนี้เนาะบ่ให้เครียดบ่ให้ซังกันพี่น้องฮักกันก็ยังใครกว่าซังกันพี่น้องมีคนฮักกันยังใครกว่ามีคนซัง โอเคพี่น้องบ๊ายบายฮัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีให้สุขภาพ แข็งแรงพี่น้อง เฮงเฮงรวยๆถึงเลขเลย